เอาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คุณฟิว Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาถามในโลกของ Socialcam ว่าผมอยากลงการ์ดจอ NVIDIA นะฮะ ผมลงเท่าไหร่มันก็ลงไม่ติดนะฮะเนี่ยฮะผมผมไม่ได้เป็นลง Windows แปด ของผมเป็น Windows เอ็กซ์ พี เนี่ยใครใครรู้นะช่วยบอกทีว่าโหลดอันไหนอะไรยังไงนะฮะ ผมดูการ์ดจอแล้วมันไอเนี่ยอื่นไม่รู้ มันไม่มีใน NVIDIA ฮะ คือแบบผมผมอยากเล่นเกมอะแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยฮะ การ์ดจอเนี้ย อ่าเดี๋ยว อ่ะ คือใครใครรู้วิธีที่ว่า <coughs> ทำให้เกมแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยฮะ เกม Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม นะลื่นนะทำให้ผมได้เปล่า คือเล่นแล้วมันแหลกอะเล่นแล้วมันแหลก ขนาดไม่ถ่ายคลิปมันแหลกครับผมโอ้โหแหลกแป๊บไม่รู้หูดับตาแหกเลย อะไร เดี๋ยวคนจะสังเกตนี่อะไรครับ โปเอ้ยอ่า สูตร เกม นักเตะแข้งสายฟ้านะฮะ นักเตะแข้งสายฟ้า Go Striker สองพันสิบสามผมเขียนแค่นักเตะแข้งสายฟ้านะ ก็ใครรู้ช่วยบอกค่อยทีได้ไหมอยากได้นะฮะ ใครทำได้นะโหผมจะต่อให้เป็นน้องผมนับถือให้เป็นพ่อผมเลยนะฮะ ก็สวัสดีกันด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เออ ใช่ อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ